สี่ก้อนสี่โลลูกปืนจุดสามแปดศูนย์ สี่นัด ก้อนสี่กิโล
ครับจึงได้ แจ้งชุดสามศูนย์แล้วก็ชุดสองศูนย์กับชุดสืบ ได้นำ
อะไรที่นี่ไปคุมกับมาแล้วไปเอาเอาดิเอาไปน้ำ ต้นปืนน้ำเดิน ลุกไปตัวคนหาน้ำ
จับจุด จับจุด นายกับจับจุดด้วย
ไปมาเลย
เยอะยังสัก
ไปไปด้วยกันไป
แล้ว
คนพี่สาวที่รู้จักกัน
แล้วรับกัญชา นะครับยกเว้นนะครับยกเว้นกัญชาที่ปลูกผลิตในเอ่อที่ปลูกในประเทศ สองกิโลบ้านไหน
ไอ้ตรง ทาง ก่อนถึงนนทม่วงครับ
เพราะฉะนั้นก็ สี่ถุงนี้ก็ถุงละพันห้ากำไร กำไรก็ บ้านไหน
มีคนมาซื้อแล้ว
บ้านไหน
ได้มา
บ้านอยู่ไหน
อยู่
ตามกฎหมายประมวลยาเสพติดให้โทษนะ
เป็นยาเส
ที่ออกที่ออกเมื่อวันที่ห้า
พติดอยู่
นะ นี่ก็แสดงว่ายังเป็นยาเสพติดประเภทห้าอยู่เมื่อวันที่เก้าธันวาคมประกาศไม่มีชื่อกัญชาแต่ว่าต้องมีกฎหมายรองรองรับคือประกาศ
ผู้ใดที่มีครอบครองทั้งต้นแล้วก็แท่งก็คือผิดกฎหมาย
ก็ยังผิดกฎหมายอยู่แล้วก็มีผลวันที่เก้ามิถุนายนยังผิดกฎหมายอยู่ นะ ลูกปืนนี่ก็ หรือว่าจะเตรียมไว้งานกาชาด
ยังไงมายังไงยังไง นี่การจับกุมแล้วว่า
มันจะมืดไหมเนี่ย กล้องมืดไหมเนี่ย มืดไหม
การประปาส่วนภูมิภาคมอดินแดง
ก็สืบสวนมานานแล้วนะครับว่านายหลังเนี่ยมีพฤติกรรม จำหน่ายกัญชาก็พยายามสืบสวนหาข่าวนะครับก็ ขับรถด้วยความเร็ว พลิกคว่ำแล้วก็ จากวันนั้นก็นำกระเป๋ากัญชา ที่ครับ
เป็นเจ้าหน้าที่
น่าจะตกใจ
ไล่ตาม
ไม่ไม่ใช่ไล่ตามก็คือน่าจะ
มีด่าน
โรคสงสัย
เคสนี้ก็นะผู้ต้องหาเป็นคนที่ไหนนะ โอ้โห แถวโนนขม่วงนะจะเอาไปไหนไปขายเหรอ ซื้อมาเท่าไหร่ สามพันห้า อ่ะ ตอนน้ำเกลี้ยงใช่ไหม ทำไมถึงประสบอุบัติเหตุอ่ะ
เออก็จะหยิบเอาโทรศัพท์
หยิบโทรศัพท์นะรถเสียหลักลงข้างทาง นะ ก็เลยเจ้าที่ตำรวจได้รับแจ้งนะฮะก็เลยไปตรวจสอบปรากฏว่านะ คิดว่าเมาเหล้านะครับมาตรวจ มีพยาน อ่า อ่าแจ้งให้ทราบว่านะผู้ต้องหาเนี่ยเอานี้นะทิ้งลงข้างทางเจ้าที่ตำรวจก็เลยเข้าไปตรวจสอบปรากฏว่าเจอกัญชาเป็นแท่งครับสอบถามเจ้าตัวรับสารภาพรับสารภาพนะ
แล้วมีเป้าหมายที่จะไปส่งที่ไหน
เอาเป้าหมายจะเอาไปที่ไหนเนี่ยเอาไปที่ไหน
ไม่มีเอาไปบ้านครับ
เอาไปขายที่บ้านด้วยนะ
จุดสามแปดศูนย์
แล้ว แล้วลูกศูนย์เลยนี่
สามแปดศูนย์
สามแปดศูนย์นะ ก็นะคงจะเอากัญชาไปขายนะครับ ผู้ต้องหาเคยมีพฤติกรรมนะครับเคยมีพฤติกรรมอยู่นะครับ
เกี่ยวกับกัญชานี่เนาะ
เกี่ยวกับเรื่องการจำหน่าย
ไม่แน่ใจว่าจะไปรับต่อจากพวก ผู้ต้องหาที่
เคย
แล้วเราเคยอยู่เรือนจำคุกคำม่วงไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เคยนะฮะแล้วรถใครมาเนี่ย เอาไป
คือตอนเขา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 หลับกันอยู่ผมเห็นกุญแจเสียบผมก็เลยขี่มา
อุ้ยนี่มันขโมยนะเนี่ย ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ